รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเมืองไทยดีๆนะครับวันนี้เองนะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งที่นี่เองนะครับเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนะครับคือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครับซึ่งท่านเป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรกนะครับของราชวงศ์พระร่วงอาณาจักรสุโขทัยแน่นอนครับที่นี่มีประวัติศาสตร์มีประเพณีมีวัฒนธรรมนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับการละเล่นเพลงพื้นบ้านและวัฒนธรรมอาหารในท้องถิ่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ครับเราจะไปกันที่วัดกลางนะครับซึ่งอยู่ในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกที่นี่เองครับเขามีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากครับถึง800กว่าปีมาถึงที่นี่ครับเราก็ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเป็นอันดับแรกครับ วัดกลางนะครับเชื่อกันว่าเมื่อครั้งเป็นเมืองบางยางพ่อขุนบางกลางหาวครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองได้มีการจัดสร้างวัดนี้ขึ้นมาต่อมาครับพ่อขุนบางกลางหาวก็ได้มีการรวบรวมผู้คนนะครับเพื่อยกทัพไปตีเมืองสุโขทัยแต่ว่าก่อนที่จะยกทัพไปนะครับเขาก็มีการสันนิษฐานกันว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะครับได้มีการตั้งจิตอธิษฐานปลูกต้นจำปาไว้หนึ่งต้นว่าถ้าหากยึดเมืองสุโขทัยได้ก็ขอให้ต้นจำปาออกดอกเป็นสีขาวแล้วก็มีการยึดเมืองสุโขทัยได้ในที่สุดครับจึงมีการปราบดาภิเษกนะครับขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของสุโขทัยทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย สำหรับต้นจำปานะครับพอเติบโตขึ้นมาก็ออกดอกสีขาวเต็มต้นดังที่จิตอธิษฐานไว้ครับ ด้วยความเป็นมาของประวัติศาสตร์อันยาวนานนั่นเองครับก็ได้มีการเกิดประเพณีต่างๆอย่างประเพณีปักธงชัยนะครับแล้วก็เกิดการละเล่นเพลงพื้นบ้านต่างๆอย่างพินเลเลที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปร้องไปเล่นกันในวันนี้และที่สำคัญครับจะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตกับวัฒนธรรมอาหารอย่างหลามไก่ไข่ปาล์มซึ่งเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของที่นี่วันนี้ครับนครไทยจะมีเสน่ห์อย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ
พินเลเล พินเลเล พินเล เลชาชาพินเล เล
บาง
บางคือนครไทย
บางอย่างคือเมืองนครไทยเป็นงานยิ่งใหญ่มานานนมเน พินเลเล พินเล เล พินเลเลชาชาพินเล เลนครไทยคือเมืองบางยางนครไทยคือเมืองบางยางเป็นเมืองตัวอย่างไม่มีคนเกเร พินเลเล พินเล เล พินเลเลชาชาพินเล เล
วันเดือนเคลื่อนมาบรรจบ วันเดือนเคลื่อนมาบรรจบเรามาได้พบกันใหม่นะเว
พินเลเล พินเล เล พินเล เลชาชาพินเล เล เทศบาลตำบลนครไทยเทศบาลตำบลนครไทยจัดงานยิ่งใหญ่ละทุกปีนะเว้
พินเลเล พินเลเล พินเลเลชาชาพินเลเลการปากธงชัยมีมาอย่างไรการปากธงชัยมีมาอย่างไรน้องนี่สงสัยจะจริงพี่เว
การปักธงชัยคือการลำลึกการปักธงชัยคือการลำลึกพอคุณบางรบชนะศึกยังไงน้องเว
คุณผู้ชมครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเสียงเพลงพินเลเลนะครับซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของอำเภอนครไทยนะครับจะมีความเป็นมาอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยนะครับกับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนครไทยนะครับแล้วก็อดีตกำนันตำบลนครไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับต้องขอถามท่านอดีตกำนันก่อนว่าเพลงพื้นบ้านพินเลเลครับมีที่มาที่ไปยังไงครับ
เพลงพื้นบ้านพินเลเลของตำบลนครไทยนะครับเป็นการละเล่นของ คนโบราณนะครับเนาะของ สมัยโน้นนะครับเนาะก็มีกิจกรรมในการที่ว่าจะเป็นงานวัดก็ดีนะครับงาน บวชนาคงาน แต่งงานอะไรต่างๆก็มีสนุกสนานการเล่นเรื่องนะครับก็มีคนโบราณนะครับที่ จับเป็นคู่กันนะครับร้องเกี้ยวพาราสีกันในงานกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับงานนั้นๆนะครับ
ครับ แล้วอย่างเนื้อหาเพลงที่เล่นในพินเลเลครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับยังไงครับ
ก็แล้วแต่เฉพาะงานนะครับไม่เจาะจงเกินไปว่าจะเป็นงานอย่างเป็นงานอย่างสมมติงานปักธงชัยก็เอาประวัติของการปักธงชัยมาบอกเล่า90ให้กับลูกหลานให้คนฟังได้รับทราบอย่างเป็นงานแต่งงานก็ไปอีกอย่างนึงนะครับที่เป็นเนื้อเพลงเฉพาะงานไปครับ
อ่า ก็คืออย่างในเนื้อหาเมื่อสักครู่ที่เห็นกันนี่คือก็จะมีการแบบว่าชวนกันไปขึ้นเขา
ขึ้นครับปักธงชัย
ชวนกันไปขึ้นเขาแล้วอย่างนี้เองครับผมคนในชุมชนเขาได้มีการซ้อมหรือมีการส่งต่อให้กับลูกหลานยังไงบ้างครับ
เนื้อเพลงนี้ก็รับทอดมาก็จากคุณย่าก็อายุ85
อืม
กว่าปีแล้วครับที่ถ่ายทอดเข้าไว้นะครับเนาะเป็นเนื้อเพลงที่เก่าที่รุ่นเก่าครับที่สั่งสมเข้าไว้นะครับเนาะส่วนตัวกับผมเองก็ในนามโรงเรียนผู้สูงอายุครับก็เอาไปถ่ายทอดกันในโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยครับถ่ายทอดให้กับลูกหลานของเราที่ในเทศบาลนั้นๆนะครับในหมู่บ้านครับ
ครับ ก็คือบทเพลงหรือว่าการละเล่นเพลงพื้นบ้านของเราเนี่ยก็คือจะมีการส่งต่อในกลุ่มของผู้สูงอายุกันด้วยนะครับแล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่ามีการร้องเล่นกันในกลุ่มถูกไหมครับนอกจากเพลงพิเลเลแล้วมีเพลงอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ ก็มีเพลงพื้นบ้านอย่างที่ผมร้องหลายๆเพลงนี้ก็เป็นเพลงแต่ละพื้นบ้านมันแต่ละหมู่บ้านก็เนื้อเพลงก็ไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็แต่ละหมู่บ้านก็จะมีเพลงของเขาแต่เฉพาะหมู่ครับเนาะในร้องกันนะครับเนาะแต่ก็เป็นทำนองเพื่อสร้างความสุขสนานรื่นเริงและสร้างความสมัครสมานสามัคคีในคนในหมู่บ้านนะครับ
ครับ อ่า อ่า อ๋อก็คือจะแล้วแต่ประเพณีของแต่ละหมู่บ้านอาจจะไม่เหมือนกันเนื้อร้องหรือว่าเนื้อหาในบทเพลงก็จะไม่เหมือนกันไปด้วย
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ กลับมาที่ท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับอยากถามว่าอย่างเราเองครับบทบาทของเราครับในการส่งเสริมตรงนี้เรามีการส่งเสริมอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ในนามประธานสภาวัฒนธรรมของอำเภอนครไทยนะคะเรามีเครือข่ายของสภาวัฒนธรรมในอำเภอนครไทยเราแทบทุกตำบลนะคะทั้งหมดมี11ตำบลนะคะเครือข่ายเราก็มีแทบทุกตำบลแล้วก็แต่ละตำบลก็ อยากจะส่งเสริมเหมือนกันหมดนะคะเช่นมีของดีในแต่ละตำบล
ครับ
เช่นอย่างวันนี้นะคะที่เรามา
ครับ
ส่งเสริมเรื่อง
เพลงพื้นบ้าน
เพลงพื้นบ้านนะคะแล้วก็จะมีอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ อ่าครับ
ค่ะในเครือข่ายของแต่ละตำบลก็จะมีหลากหลายไม่เหมือนกันนะคะการส่งเสริมหรือการ สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้เหมือนกันทุกตำบลนะคะค่ะ
ครับก็คือหมายความว่าเราเวลาเนี่ยมีงานอะไรเราจะนำของดีของอำเภอของแต่ละตำบลในนครไทย
ค่ะ
เอาไปโปรโมทเอาไปประชาสัมพันธ์ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนชูจุดเด่นว่าเรามีการละเล่นเพลงพื้นบ้านเรามีในเรื่องของวัฒนธรรมการทำอาหารท้องถิ่นที่ไม่เหมือนใครอย่างเมนูในวันนี้ที่เราจะไปทำกันในช่วงท้ายครับคุณผู้ชมก็คือเมนูหลามไก่ไข่ป่าใช่ไหมครับ
ใช่ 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 ค่ะ แล้วก็ต่อ ครั้งล่าสุดนี้ก็คืองานประเพณีปักธงชัยแล้วก็
ครับ ครับ
มีการนำเสนอให้แต่ละตำบลนำมาประกวดกันที่ผ่านมาสดๆใหม่ๆนะคะทุกตำบลก็จะเอามาประกวดแข่งขันกัน
อ่า ประกวดแข่งขันกันในเรื่องของการทำอาหาร
เอามาโชว์ การทำอาหารว่าตำบลแต่ละตำบลเขาจะมีเครื่องปรุงจะไม่เหมือนกันหลากหลายนะคะนี่เขาก็เอามาโชว์เมื่องานปักธงชัยที่ผ่านมาสดๆร้อนๆค่ะ
ครับ อืม โอเค ผมเริ่มมีความรู้สึกว่าตอนนี้ครับอยากฟังการละเล่นเพลงพื้นบ้าน ของตำบลนครไทยนะครับแล้วก็อยากไปชิมหลามไก่ไข่ปาล์มซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
เขาทั้งหมื่นยืนตั้งงานอยู่ในการเมืองนครไทยโบราณท่านว่าไว้เป็นเขาหลักชัยแห่งองค์พระหลวงเจ้าพ่อคุณศรีอินทราวิทยาเป็นใหญ่เป็นละผู้นำของชนชาวไทยเป็นละผู้นำของชนชาวไทยสืบสมัยมาแต่บางบันสืบสมัยมาแต่บางบันพระองค์ทรงโปรดเล่นว่าวแล้วเวลาว่างเปล่าแก้เหงาพระไทยชักว่าวขึ้นไว้ผูกกับหลักชัยให้นิกรชมผูกกับหลักชัยให้นิกรชมวันหนึ่งลมแรงจัดว่าวสะบัดขาดตามลมลอยปลิวไปตกได้แควน้อยเลยกายลูบลอยเป็นแข่งว่าวเอ่ยเลยกายลูบลอยเป็นแข่งว่าวเอ่ยมองดูแต่ไกลใครมีว่าวใหญ่อยู่ในท้องนาทีน้ำตกละอกว่าวพอดีน้ำตกละอกว่าวพอดีใครได้เห็นภาพเราเลยดีเตือนใจใครได้เห็นภาพนี้เราเลยดีเตือนใจเขาทั้งหมื่นยืน
คุณผู้ชมครับนอกจากเสียงเพลงพิเลเลและการละเล่นเพลงพื้นบ้านที่เราได้ไปร้องไปเล่นกันมาแล้วครับชาวบ้านที่นี่เองเขายังมีความน่ารักครับมีการชวนผมเนี่ยไปทำหลามไก่ไข่ปาล์มซึ่งเป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นของที่นี่การันตีนะครับด้วยรางวัลชนะเลิศการประกวด1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำปี 2567 ในโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นนะครับสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยกับรสชาติที่หายไป The Rose Taste จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ท้องผมเนี่ยเริ่มจะร้องแล้วครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับมือทำอาหารครับอยู่กับเชฟพื้นบ้านของที่นี่เลยเขาเรียกว่าเป็นมือดีของที่นี่ในการทำหลามไก่ไข่ปาล์มนะครับซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของอำเภอนครไทยวันนี้จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ปั่นครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
พี่ปั่นครับการทำหลามไก่ไข่ปาล์มนี่มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ คือวัตถุคือ ก็ นี่นะครับ คือขั้นตอนแรกคือเราต้องมีกระบอกบั้งหลาม
บ้างหลาม
คือไม้ไผ่เฮีย
ครับไม้ไผ่เฮีย
ที่ว่าต้องการไม้ไผ่เฮียนี่คือ หนึ่ง ท่อนมันจะยาว
ครับ
แล้วก็พอหลามเสร็จมันจะมีกลิ่นหอม
กลิ่นมันจะหอม
เรียกมาครับ
หอมกว่าไผ่ทั่วไปครับ
ครับหนึ่งแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเรามีไก่
ครับไก่นี่คือเป็นไก่อะไรครับผม
คือไก่บ้านครับไก่พื้น
ต้องเป็นไก่บ้าน
ครับไก่พื้นบ้าน
ครับรสชาติมันจะต่างกับไก่ทั่วไปยังไงครับ
มันเนื้อมันจะ ดู แบบรสชาติมันจะแตกต่างกับไก่พันธุ์พื้นบ้านอะไรเงี้ยคือไก่พื้นบ้าน
ครับ อ่า ครับแล้ววัตถุดิบอื่นๆนะครับผม
ก็มี เครื่องปรุงนะครับคือข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อ่า
เกลือพริกป่น
อ่า
แล้วก็
ก็เรียกว่าเป็นพื้นบ้านเลย
ครับพื้นบ้านเลย
ครับ
โดยเฉพาะ นี่ครับคือตะนาว
ตะนาวคืออะไรครับ
นี่คือแบบเป็น
เป็นผักสมุนไพรอย่าง
ผักสมุนไพรแบบ
เป็นสมุนไพร
จะขึ้นบนภูเขา
อ๋อขึ้นบนภูเขา
ครับคือ
มีเฉพาะพื้นถิ่นเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ วิธี
อ่าครับ
ข้าวกระหลาม
ครับ และไงต่อครับขั้นตอนต่อไปอ่า
ขั้นตอนก็คือ วิธีปรุงครับคือ
ครับ คือเราต้องปรุงไก่ก่อนใช่ไหมครับ
ครับปรุงรวมกันทั้งหมดนะครับ
อ่า
ครับเครื่องปรุง หอม เทียมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด
ครับ ก็คือใส่เสร็จแล้วคือเราหั่นอะไรเสร็จแล้วคือมาใส่ในไก่แล้วก็มาคั่วอ๋อ
ครับมาใส่แล้วก็ข้าวมา คลุกเคล้าแล้วก็ ใส่กระบังใส่กระบอกนี่แหละครับ
เขา ถ้าอยากกินรสชาติมันจะเป็นยังไงครับหลามไก่
รสชาติมันจะมีกลิ่นหอม
อ่ามีแบบความเผ็ดความแซ่บอะไรนั้นไหมครับ
หอมกระบอกไม้ ก็แล้วแต่เราต้องการครับแล้วแต่ความต้องการคือ
คือแล้วแต่เราจะปรุง อ่า
รสชาติจืดเค็มเผ็ดอะไรก็
ก็คือแล้วแต่เราใช่ไหมครับอืมหลามไก่แล้วใช้เวลาในการเอาไก่อะเวลาเราใส่ข้าวหลามแล้วอะใส่หลามอะใช้เวลานานไหมครับในการ
ครับ ประมาณ 30 นาที
30นาที
ครับ
ในแบบโบราณนะครับเนาะ
ครับ
เราไม่สามารถที่จะนำหม้อนำอะไรต่างๆที่ขึ้นไปบนภูเขาได้ครับเพราะว่าในการเป็นพรานก็ดีหรือว่าเป็นทำกิจกรรมบนเขาก็ดีนะครับเราคิดว่าเราไปทำอาหารบนเขานั้นจะยุ่งยากในการนำหม้อไปครับก็เลย
อืม ครับ อืม
ไปนำเอาไม้ข้างบนเขานะครับที่
อืม
ทำเป็นกระบอกนะครับหลามไม่ใช่จำเป็นต้องหลามไก่อย่างเดียวนะครับหลามอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างที่เราได้เนื้อมาแล้วก็หลามได้ปลาแล้วก็หลามได้นะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงกระบอกนี้เราสามารถทำเป็นหลามข้าวด้วยได้เช่นกันนะครับก็
ครับ อืม
ข้าวเหนียว
จึง
คือปกติคนสมัยก่อนเวลาเขาเข้าป่าอย่างเงี้ยจะไม่มีภาชนะอะไรไปถูกไหมครับเขาก็เลยเอา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าวัสดุธรรมชาติมาเป็นภาชนะ
อ่า ใช่ครับ
จึงเกิดแบบว่าเป็น อาหารพื้นบ้านตรงนั้นขึ้นมาว่าเอ้ยมีอะไรสัตว์ในป่าสามารถมาทำเป็นหลามได้
ใช่ครับ ใช่ครับก็คนโบราณมาก่อนก็เลยถ่ายทอดเอาไว้ให้กับลูกกับหลานของเราปัจจุบันนี้
อ่า ครับ อืม
ณปัจจุบันนี้เราขึ้นเขาเราก็ไม่ได้ใช้หม้อหรอกครับเราก็นำไปหากระบอกไม้
ครับ ก็เป็นหลามเหมือนกัน
ครับหลามเหมือนกันนะครับ
ครับเวลาเราใส่ไก่เข้าไปเสร็จแล้วครับผมแล้วขั้นตอนต่อไปคือยังไงครับ
น้ำครับน้ำ
ก็คือเราใส่เริ่มต้นด้วยน้ำแล้วก็คือต้องปิดท้ายด้วยน้ำใช่ไหมครับ
รอง ครับปิดน้ำ
เดี๋ยวน้ำครับใส่เลยก็ได้ครับ
ใส่มากใส่น้อยก็คือ
ใส่เสร็จแล้วก็คือเราจะสามารถนำไปเผา
ใส่ครั้งแรกคือมันจะป้องกันไอ้การไอ้
กันไหม้
เนื้อไก่มันจะติด
ครับอ๋อกันเนื้อไก่ติดใส่น้ำเลยครับ
ใส่น้ำครับ โอเคครับ พอแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปครับพี่ปังเป็นยังไงครับ
ก็ไป
เอาไปเผาไป
เอาไปเผาไป
ไปเผาเหมือนข้าวหลามเลยครับไปครับไป คุณผู้ชมครับอีกเมนูหนึ่งครับที่กินคู่กับหลามไก่อาหารท้องถิ่นของอำเภอนครไทยนั่นก็คือไข่ป่ามนะครับผมซึ่งวันนี้ไข่ป่ามจะมีขั้นตอนการทำยังไงมีเอกลักษณ์ยังไงเดี๋ยวเราไปทำกันครับ พี่นูครับพี่นีครับ
ค่
ค่ะ
ไข่ป่ามนี่ทำยังไงครับ
ะ ค่ะไข่ป่ามก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของคนนครไทยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเมนูที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันพืชเลยนะคะ จะใช้ใบตองค่ะ
ใช้ใบตองค่ะใบตองค่ะสอง
ครับ ก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
วัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมคือแบบเอาไปทอดแห้งๆเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
ทอดแห้งๆค่ะ
ครับผม
ก็วันนี้ก็จะใช้ไข่3ฟองนะคะแล้วก็ใช้เกลือพันปีนะคะ
ครับ
เกลือจากบ่อโพของนครไทยค่ะแล้วก็มีต้นหอมค่ะ
ก็เป็นเกลือของนครไทย บ่อโพครับ
มีใบหอมนะคะ แล้วก็มีหอมนะคะหอมแดงนะ
ครับ
หอมแดงค่ะ
คะที่จะใช้นะคะ แล้วก็ใช้ไข่3ฟอง
เดี๋ยวเราทำกันเลยดีกว่าครับ
แล้วทำ
ปกติไข่ป่ามนะครับผมคำว่าป่ามนี่คือยังไงฮะผมอยากรู้เรียกไข่ป่าม
เราก็เอามาใส่ใบตองอะค่ะใส่กระทะแล้วก็เราก็ป่ามเหมือนเรานาบอะค่ะนาบ
คำว่าป่ามคำว่าป่ามหมายความว่ากด
กด
ให้มันแน่นๆ
กด
ให้มัน
เนี่ยเหรอครับ
แน่นค่ะ
แน่นๆให้นาบให้
อันนี้คือใบตองก็คือจะแห้งเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่
ระหว่างนี้เราก็ตอกไข่
ส่วนผสมก่อนนะคะ
แล้วอย่างส่วนผสมอะครับที่เราจะเอาใส่เข้าไปอะครับจะเป็นใส่เนื้อสัตว์เข้าไปด้วยหรือว่าจะใส่แบบ
ก็จะมีแล้วแต่
ก็
บริบทของแต่ละหมู่บ้านนะคะแต่ละหมู่บ้านก็จะมีพวกใส่พวกใบ
ครับ อย่างที่เขานิยมกันก็คือใส่ใบหอมผักชีเข้าไป
หอมใบนี้นะคะแล้วแต่ ค่ะ อันนี้คือหนึ่งกระทะจะใช้ไข่3ฟองนะคะ
ครับ
แล้วก็จะใส่เครื่องปรุง
ใส่เลยครับเดี๋ยวผมช่วย
ใบหอมนะคะ1ช้อนแล้วก็หอมแดง
ค่ะจะไม่
นะคะอันนี้ก็คือ
รอ
ก็คือเหมือนการที่เราจะทำไข่เจียวปกติทั่วไปเลยถูกไหมครับอันนี้
ค่ะ
แห้ง
ใส่ได้เลยค่ะเท
เท
ใส่ก็ค่ะเทใส่ได้เลย
เทได้เลยนะครับ ครับ
อีกค่ะ
เสร็จแล้วเราก็รอ
อันนี้พี่ก็
ครับ
ไปอีกแผ่นหนึ่งปิดนะคะ
จะเอาอีกแผ่นหนึ่งไปนาบ ไป ปิด
ก็คือหน้าปิด
ค่ะ
ให้มันประกบกันถูกไหมครับ
ฝาค่ะประกบกันค่ะ แล้วเราก็ต้อง
คือตอนนี้เองที่เขาเรียกว่าปาล์ม
ค่ะ ค่ะ
แม้ไข่ปาล์ม
ทำให้ไข่มันแห้งอะค่ะจากที่มันเป็นน้ำอยู่นะคะ
ครับ อันนี้คือเป็นไข่ที่ไร้น้ำมันเลย
มันก็ต้อง ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะคะ
5-10 นาที คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือไข่ปาล์มนะครับซึ่งเราโอ้โหเห็นไหมครับน่ากินมากเลยเดี๋ยวผมเริ่มหิวละเดี๋ยวเราจะไปชิมพร้อมกันกับหลามไก่ไข่ปาล์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ
อำเภอนครไทยก็จะมีเสน่ห์เป็นเมืองโบราณเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับก่อนสมัยสุโขทัยซึ่งจะมีร่องรอยประเพณีและวัฒนธรรมซึ่งก็คืองานประเพณีปักธงชัยที่ชาวอำเภอนครไทยได้สืบทอดปฏิบัติมาเป็นเวลานาน ชาวอำเภอนครไทยเนี่ยมีความเชื่อว่า พ่อขุนบางนางเท่ารบชนะแล้วก็ท่านขึ้นไปปักธงบนเขาช้างล้วงซึ่งพี่น้องชาวอำเภอนครไทยก็สืบทอดปฏิบัติมาเป็นเวลากว่า600 ปีนะครับเป็นประเพณีที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นความเชื่อ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนขึ้นไปปัก มากกว่า1,000 คน ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับไม่มีที่ไหนแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวครับก็ขอเชิญชวนครับ
อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับได้มา ท่องเที่ยวที่นครไทยมา เยี่ยมชมประวัติศาสตร์เมืองประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นปฐม บรมกษัตริย์นะครับแล้วก็มา ค้นหา ในส่วนของ ประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็มา ร่วมขึ้นเขาปักธงในงานประเพณีปักธงชัย ที่ทางนครไทยได้จัดขึ้นทุกปีเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น15ค่ำเดือน12หรือวันลอยกระทงของทุกปี ก็ขอเชิญ นักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเมนูหลามไก่ไข่ปาล์มนะครับของอำเภอนครไทยซึ่งเมื่อสักครู่เราทำกันมาแล้วแล้วมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ จะอร่อยแค่ไหนชิมกันครับ
ชิมดิ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้อร่อยครับ
อร่อยนะครับ
หอม
เมื่อกี้ผมกินหลามไก่ไปแล้วรสชาติอร่อยเดี๋ยวต่อไปชิมไข่ปาล์ม
อ้าว
ต้องกินคู่กันใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องแอมของเราด้วย
เครื่องแอมมีเครื่องแอม
มา
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
ภาษานครไทยเขาเรียกว่าแซ่บ
แซ่บใช่ไหมครับใบไหนแซ่บสุดกินคู่กับใบไหนอันนี้
อันนี้ก็ได้ครับได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ปาล์มได้แล้วนะ
เป็นไงคะ เข้ากัน
ครับจริงเข้ากันครับอร่อยครับอร่อย คุณผู้ชมครับรสชาติเมื่อสักครู่นะครับของหลามไก่นะครับเนื้อมันนุ่มนะครับแล้วก็มีรสชาติแซ่บๆนิดๆนะครับแล้วก็หอมหอมของเวลาเรากินคู่กับสมุนไพรครับจะหอมมากเลยนะครับเหมาะกันนะครับเหมาะกับการกินกับสมุนไพรครับผมแล้วก็เมนูไข่นะครับไข่ป่ามนะครับสามารถกินกับข้าวเหนียวได้นะครับซึ่งไข่ป่ามที่เรากินไปนะครับก็คือจะหอมหอมใบตองครับซึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่ามันได้กลิ่นของแบบ ยังไงอะเป็น signature ของการทำนะว่ามันหอมใบตองมากเลยครับผมและนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเสน่ห์พื้นบ้านนะครับวิถีชีวิตคือประเพณีของชาวอำเภอนครไทยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ คุณผู้ชมนะครับได้มาท่องเที่ยวได้มาสัมผัสเสน่ห์ของนครไทยนะครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านนายอำเภอครับได้เชิญชวนครับให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวที่นครไทยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับช่วงนี้โดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับเราจะมีอากาศ ที่บริสุทธิ์อากาศหนาวเย็นเย็นมากกว่า พื้นบ้านในเมืองนะครับที่นี่นอกจากนั้นมีทะเลหมอกนะครับซึ่งจุดชมทะเลหมอกเนี่ยก็จะมีที่ตำบลนครชุมคือเขาโปกโล้นแล้วก็ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับนอกจากนั้นก็จะมี น้ำตกมีประวัติศาสตร์ที่จะ เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอนครไทยนะครับก็ขอเชิญชวนครับ นอกจากนี้เรามีถนนคนเดินด้วยนะครับทุกวันเสาร์ เริ่มวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับมีถนนคนเดินที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับทุกวันเสาร์มีถนนคนเดินท่านจะได้ชิมอาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นบ้านแล้วก็สัมผัสอากาศเย็นที่อำเภอนครไทยครับ
ครับแล้วก็หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการเมืองไทยดีๆครับแล้วเราพบกันได้ใหม่ครับในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ